หูย30,000
10,000
เงินนี้เป็นรางวัลสำหรับความทุ่มเทของทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะบอส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะคะคุณวัน เป็นไปได้ยังไงคะคุณวัน ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะคะ ทุกคนคะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องค่ะ
มีอะไรเหรอคะคุณออมบอกพวกเรามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณออมดีกับพวกเรามาตลอด พวกเรายินดีช่วยเหลือคุณออมทุกอย่างเลยค่ะ
คือ ฉันอยากจะขอเงินโบนัสที่ให้ไป คืนก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะคะคุณออม
ขอเงินที่ให้ไปเมื่อกี้ คืนก่อนได้ไหมคะ
ทำไมล่ะคะคุณออม
นั่นน่ะสิคะ เพิ่งจับเงินได้ไม่ถึง5 นาที เจ้าคืนแล้วเหรอคะ
พอดีบริษัทโทรมาแจ้งว่าต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ออมเลยจำเป็นต้องรวบรวมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ
นี่คุณออมพูดเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย
ออมพูดจริงค่ะ ออมต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ
นี่ครับบอส
ขอบใจนะ ขอบใจนะ
ป่านนี้แล้วคุณออมยังไม่เอาเงินโบนัสมาคืนให้อีก
หนูได้ข่าวมาว่าบริษัทเป็นหนี้ธนาคารอยู่นะคะคุณแม่
ใช่
นี่แสดงว่าบริษัทกำลังจะโดนปิด
บริษัทกำลังจะโดนปิด แสบนักนะคุณออมกะว่าจะปิดบริษัทหนีแน่ๆเลย โอ๊ย เบื่อ
คุณแม่ เดี๋ยวคุณออมก็ได้ยินหรอกห้องเขาอยู่ตรงนี้เองนะ
เที่ยงนี้ยังไม่รู้จะกินอะไร เงินก็ไม่พอ แถมคนยืมเงินไปก็ยังไม่คืนอีก หลายวันแล้วเนี่ย บีม ไปซื้อมาม่ากินกันดีกว่าลูก
มีร้านอาหารที่หลังตลาด เป็นร้านของน้องสาวออมเอง แจ้งพนักงานเราได้เลยว่า ถ้าจะไปทานอาหารให้ลงบัญชีออมไว้ได้เลย นี่นาย กินแค่นี้จะอิ่มเหรอ สั่งเพิ่มได้นะ ลงบัญชีฉันได้เลย
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ
โถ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  ก็ต้นทุนต่ำ กินแค่นั้นก็เลยอิ่ม
จริงค่ะคุณแม่
คุณออมคะ เราสองคนแม่ลูกมีอะไรจะบอก พวกเราขอลาออก ไม่ขอทนอยู่กับบริษัทที่กำลังจะเจ๊งอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยคืนเงินโบนัสพวกเรามาด้วยค่ะ
เรื่องลาออกและเรื่องคืนเงิน ฉันขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ บริษัทมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบพอดี
ไม่ได้
ได้ครับ ผมไม่ต้องการให้บริษัทต้องถูกปิดตัวลง
ถ้างั้น เดี๋ยวออมโอนคืนให้นะคะ
นี่ค่ะเร็วๆด้วยนะคะ หุยเงินเข้าแล้วลูก
ค่ะคุณแม่
ส่วนนาย ฉันไม่คืนเป็นเงินสดนะ แต่ฉันจะให้นายเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท โดยมีหุ้น 10% ของทั้งหมด
ผู้ถือหุ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณน้อง
ไหนว่าบริษัทจะปิดตัวไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิคะ
ใครบอกว่าจะปิดคะ จริงอยู่ว่าบริษัทติดหนี้ธนาคาร แต่ตอนนี้ฉันใช้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นกำไรทุกบาททุกสตางค์จะเป็นเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นเต็มๆค่ะ
คุณออมคะดิฉันไม่ลาออกแล้วค่ะ
หนูด้วยค่ะ
เสียใจด้วยค่ะ พวกคุณสองคนยื่นใบลาออกแล้ว นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป พวกคุณทั้งสองคน พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานแล้วค่ะ
คุณแม่ ทำไงดีคะ
ทานข้าวเสร็จแล้ว ก็ขอเชิญพวกคุณออกไปจากบริษัทด้วยนะคะ
คุณออมคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
คุณออม คุณออมคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณออม โอ๊ยไม่น่าเอาเงินคืนเลยอดเป็นผู้ถือหุ้นเลยอะคุณแม่
นั่นน่ะสิลูกเสียดายจริงๆเลย
ตั้ง10%แน่
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 